สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธค่ะ ออกมาช้อปปิ้งพร้อมกับรับวิตามินดียามเช้า เนื่องจากเมื่อวานนี้ฝนตกหนักมาก เช้านี้เราก็จะมาช้อปปิ้งกันนะคะ ได้อะไรบ้างคะ นี่ค่ะ โอ้ น้อยหน่านะคะ เยอะมากค่ะ ได้มาแล้วสองคนทานไม่หมดนะคะเนี่ย ต่อด้วยนี่เลยค่ะ มะนาวโห่นะคะ วันละ10 ลูกเพื่อความสดชื่นนะคะ ก็แบบสดนี่เลยนะคะ เยอะมากๆ แล้วก็เราก็จะเด็ดชา ทำชาคาโมไมล์นี่นะคะ ดอกคาโมไมล์เล็กๆ 6-7 ดอกค่ะ ไปชงชานะคะ นี่ค่ะ ใบย่านาง สวยไหมคะ สุดยอดมาก แล้วก็นี่เลยค่ะช้อปปิ้ง มะนาวสดๆจากต้นนะคะ เราก็เอาไป ฝานบางๆนะคะ ใส่ใน น้ำอุ่น น้ำเย็นก่อนนะคะ หรือน้ำย่านางสกัดก็ได้ ใส่น้ำอุ่น แล้วก็ใส่ดอกเกลือนะคะ คุณจะได้วิตามินซีสดยามเช้า แล้วก็นี่อะไรอีกคะนี่ ดอกแค วันนี้เดี๋ยวเราจะมีดอกแคนะคะ นี่นะคะโอ้ยเดินชนมะม่วงค่ะ มะม่วงยังพอมีอยู่นะคะนี่ โอ้ยและที่สำคัญนะคะ นี่แหงนไปเจอส้มโอ สุดยอดมาก ส้มโอ5 ลูกนะคะจะได้กิน ก็มีมะม่วงอยู่หน้าบ้านก็ข้อดีอย่างนี้แหละค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เดินมาเพื่อนบ้านสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะต้นแคนาใหญ่มาก ขออนุญาตเก็บดอกแคนาหน่อยนะคะ นี่นะคะ ดอกแคนา เยอะมากๆเลย เป็นยังไงคะ เสร็จแล้วนะคะ แป๊บเดียวได้แคนาเต็มตะกร้ามาช้อปปิ้งคราวนี้ ผักผลไม้เพียบเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ได้เป็นการเดินออกกำลังกาย รับวิตามินดียามเช้า <coughs> เสียงไปหน่อยนะคะ แล้วก็เมื่อวานฟังเขาบอกว่าเหมือนกับก่อนที่เราจะเริ่มนั่งสมาธิทำไมต้องเดินจงกรมก่อน ข้อดีคือทำให้ม้ามรู้สึกทำงานดี แล้วเราก็จะได้นั่งอย่าง มีสตินะคะ และ สัมปชัญญะนะคะ สดชื่นแจ่มใสมีพลังทุกท่านค่ะ